ใครอยากมีเพียวเกมเมอร์เป็นเพื่อนคลิปนี้ต้องดู เพียวเกมเมอร์เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของ T2N นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ มีสิทธิ์ขั้นสูงสูงที่สุดใน ประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับถึง 100,000 เกียรติสิทธิ์ขั้นสูง2ซีซั่นติดแล้วที่ผ่านมาก็หลักหมื่น ถ้าคำนวณเป็นยอดเพชรเนี่ยคำนวณกันแทบไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียว313 326 339ตีประมาณ10ล้านกว่าเพชรครับ โอ้โห รวมๆแล้วเนี่ยแค่เฉพาะสิทธิ์ขั้นสูง10ล้านกว่าเพชรยังไม่รวมปักธงอีกนะครับ โอ้โหไอดีนี้โคตรตึงครับแล้วก็ลักษณะการแต่งตัวของเขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาคือใส่หมวกฟางนะครับหน้ากาก อะไรก็ไม่รู้นะครับสีเหลืองๆเนี่ยรอยยิ้มพิฆาตหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับแล้วก็จะมี character การแต่งตัวเนี่ยสีเหลืองทองนะฮะ rank Grand โอ้โห rank Grand ด้วยครับ คือต้องบอกว่าเท่สุดในโลกในตอนนี้เลย สิทธิ์ขั้นสูงก็สูงที่สุดแถม rank Grand อีกต่างหากนะครับบางคนเนี่ยเติมอย่างเดียว rank ไม่ Grand นะครับ UID นะครับใครที่อยากจะลอง add เพื่อน add ไปได้เลย548 138 85มาลอง add ไปดูนะครับ แล้วก็ การเล่นเพียวเกมเมอร์ส่วนมาก จะอยู่ในโซนฟรีสไตล์แล้วก็ rank นะครับ เป็น rank ใหญ่เล่นโอ้โห กลางหมดเลยฮะอัตราชนะสูงสังหารสูงทักษะสูงสำรวจสูงรอดชีวิตสูง เล่นทั้งหมด829ตา ชนะ423สังหารไป 4,535 โอ้โห3อันดับแรก605ครั้งโอ้โห ติด top 73.07% Kill Death 11.20 วิ่งทั่ว map 5.4 โอ้โห ดึงเพื่อน271แม่เอาเรื่องมีน้ำใจน่าดูเลยนะเนี่ย สังหารมากที่สุด20ตัว ความเสียหายเฉลี่ย 2,500 โอ้โห ยิงโคตรเยอะ สุดจัดครับบอกเลย ใครที่อยากเป็นเพื่อนกับเขา ลองแอดไปได้นะครับ ID เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ไว้นะครับ